สวัสดีครับยังอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A อีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่ที่ ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าคลิปก่อนผมอัปเดตตอนที่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นะวันนี้ก็ถือโอกาส มาอัปเดตให้ดูทีนึงนะครับหลังจากที่เขาปรับสภาพเสร็จหรือว่าเก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับ นะเก็บงานเก็บความเรียบร้อย นะ ก็มาอัปเดตกันให้ดูทีนึงนะครับเริ่มจากคันแรกไป นะ บอกราคาก่อนนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab 2.8G Auto นะ 2.8G Auto ก็เป็นตัวท็อป นะครับสำหรับเครื่องขับ2นะ สีดำ นะครับราคาเปิดอยู่ 659,000 บาท นะครับราคาเปิดเป็นแค่ 659,000 บาทกับ 2.8G Auto นะครับ ปี 17.18 นะครับได้หน้าหล่อนะได้หน้าล็อกโค นะครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยนะครับ นะล้างขัดสีเคลือบเงา นะครับตัวนี้พร้อมที่จะไป จอดโชว์หน้าร้านนะครับ นะวางจำหน่ายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือพร้อมสับแล้วตัวนี้ เหลือแต่เจ้าของนะครับนะใครที่อยากเป็นเจ้าของอยากได้คันนี้ไปครอบครอง โทรโอนจองกันได้นะครับหรือเข้ามาดูรถจริงได้มาทดลองขับได้นะครับ นะ ให้ดูสภาพรอบคันกันไปนะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของ ตัวแรงนะครับ โตโยต้าเนี่ย ก็ขับดีนะครับ ขับดีก็คือเรียก แรงบิด แรงเหยียบได้ดีนะครับไม่ต้องรอรอบอะไรก็คือตีนต้นดี นะครับ ดูให้ดูภายในนะครับหลังจากที่ล้างแล้วสะอาดสะอ้านนะครับฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย นะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แตกต่างมากนะครับจากวันที่เข้ามามีฝุ่นมีโคลนเยอะนะครับนี่วันนี้เขาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ สวยๆ นะในเรื่องของออปชันนะครับตัว G ออปชันมันเต็มระบบอยู่แล้วนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 นะครับ 101,000 โล นะ เลขไมล์ที่ 101,888 โลนะครับ มีจอมีกล้องหลังมี navi นะครับเกียร์อัตโนมัติ มีโหมด Eco Mode นะครับ Power Mode มาให้ Air Auto นะครับ Push Start สภาพสวย นะ 659,000 บาทนะครับกับตัวนี้นะครับ สวยๆ อีกคันหนึ่งนะครับ Isuzu D-Max 3.0Z นะครับ เป็น Z Prestige นะ ตัวนี้สีขาวมุกเกียร์แมนนวลนะครับ ปี 2014 ไมล์วิ่งมาแล้ว 106,000 โลนะครับ 106,000 โล เดี๋ยวผม พาดูก่อน ไมล์วิ่ง 106,000 โลนะครับ ตัวนี้นะ เป็นรถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะ ราคา 559,000 บาท เป็นรุ่น 3.0 Z Prestige เกียร์แมนนวลนะครับ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับนะ มีด้านบนนี่มีรอยอักขระมีรอยยัน นะครับ ชาวพุทธเราก็บูชาต่อไปได้เลยนะครับ อะไรที่ เป็นเครื่องรางของขลังก็สามารถที่จะบูชาต่อได้นะครับ คันนี้ นะครับ ก็ภายในนะครับ ก็เป็นตัวท็อปแหละนะครับสำหรับตัวขับ 2 ก็ท็อปสุดและสำหรับขับ 2 แล้วก็ตัวเกียร์แมนนวลนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลย นะครับ ตัวนี้ออปชั่นก็ตามปกติมีจอให้นะครับ กล้องหลังให้ นะ แล้วก็รวมไปถึง ตัวนี้ยังได้ในเรื่องของ Defi นะครับ ที่เป็นวัด boost นะวัด boost วัดโบมาให้เนี่ยก็ติดมาครับเจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับ เพราะว่า Isuzu เนี่ยมันถูกปรับเซตมาให้ เป็นรถที่ประหยัดนะครับ ออก feeling ในเรื่องของความประหยัดเป็นหลักนะ แรงต้นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่แรงปลายก็เหลือๆนะครับ สำหรับคนที่ใจเย็นหน่อยนะครับ ก็ เล่นรถประเภทนี้นะครับ ส่วนมากคนก็จะมองถึงเรื่องความประหยัดแหละเป็นหลักนะครับ เพราะว่าซื้อรถนะครับ อะไรที่ เป็นการตัดสินใจ 1 ในเรื่องของสวยความงาม 2 ราคา 3 ความประหยัด แล้วก็การใช้งานนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่น Z Prestige นะครับ 3.0 นะ เป็นตัว VGS Turbo ก็เป็นโบไฟฟ้านะครับ ปี 2014 เปิดเพียงแค่ 559,000 บาทนะครับ นะ ก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็น 2.4G นะ Toyota Hilux Revo 4 ประตู ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ ปี 2017 นะ นะครับ ปี 2017 นี่ก็ เป็นท็อปสุดนะครับเป็นท็อปสุดของตัว รุ่น 2.4 ขับ 2 นะครับออปชั่นของตัวท็อปก็ ครบครันพอสมควรนะครับไม่ว่าเป็นด้านหน้านะครับด้านหลังต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เปิดราคา 575,000 บาท 575 นะครับนะตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนัง นะ ไมล์ใช้งานมาแล้ว 190,000 นะครับตัวนี้ไมล์ 190,000นะครับนะไมล์ค่อนข้างเยอะแต่ไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้แล้วก็ ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษา เข้าศูนย์เช็คระยะนะครับนะอันนี้ต้องยอมเลยเพราะว่า รถทุกคันเนี่ยที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตามกำหนดนะครับ คันที่2คันที่4นะคันที่4แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 2.8 เหมือนเดิมนะครับล็อตนี้มีเข้ามาอยู่ 3-4 คันนะครับแต่เก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จไปแล้ว2คันที่ผมนำให้ดูนี่นะครับก็เป็นตัวออโต้นะครับ 2.8G ขับ2นะครับ 2.8G เนี่ยก็ ท็อปสุดเลยนะครับสำหรับเครื่องขับ2นะแล้วก็เป็นตัว 2.8 ด้วยนะครับในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของอัตรา เร่งนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ ระบบความปลอดภัยนะครับจัดมาเต็มแน่นอนนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ 650,000นะครับ 659,000 บาทตัวนี้นะเดี๋ยวพาดูเลขไมล์นะครับไมล์ตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ นะไมล์ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 90,000นะครับ 90,000 โลนะครับ 91,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ล็อตนี้ก็มีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นจนถึงไมล์หลักแสนนะครับสภาพสวยๆ พอๆกันนะครับเป็นรถที่สะอาดสะอ้านมือเดียวออกห้างนะครับ ใครที่ชอบรถ4ประตู นะประมาณนี้นะครับ มือ2สภาพสวยก็ต้องมาดูแล้วนะครับทักทายกันเข้ามานะสำหรับ รถที่เรามีเข้ามาเนี่ยก็ สวยๆทั้งนั้นนะครับ นะต่างจังหวัดซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับนะ โอนจองนะครับจัดไฟแนนซ์ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับวันรับรถ นะก็มีรถสไลด์นะมีรถสไลด์บริการ ราคาย่อมเยานะครับ นะก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับอยากดูรถมุมไหนก็ทักทายเข้ามานะครับเดี๋ยวผมส่ง ให้ดูในส่วนตัวได้เลยนะครับดูรายละเอียดรอบคันกันได้เลยนะครับไลฟ์ สดให้ดูหรือว่าจะวิดีโอคอลให้ดูก็ได้นะครับนะมีไฟแนนซ์บริการหลากหลายธนาคารนะครับ นะตามสเปคของลูกค้านะวันนี้ก็ขออัปเดตไว้เท่านี้ครับนะผมอยู่ในโซนของ service นะครับคือ ไม่ว่าจะเป็นล้างรถแต่งรถนะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดของรถนะครับเสียงค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับหากคลิปนี้ก็ อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับอัปเดตมาเท่านี้ครับนะอย่าลืมช่องทางการติดต่อนะครับ 0961499985 สวัสดีครับ